สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาใน ID ไก่ตามล่าทาเคมิจิในตู้กาชาเพิ่มโอกาสได้รับมันจิโร่และทาเคมิจิครับ ก็ตู้กาชาเพิ่มโอกาสตัวนี้นะครับ ก็มาในวันที่ 23 สิงหาคมตอน 10 โมงเช้านะครับ ผมก็จะมาเปิดใน วันนี้แหละนะครับผมวันที่มันมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดตอน 10 โมงเช้านะ ผมเปิดประมาณ 17 นาฬิกานะครับผม 50 กว่าๆหรือว่าประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆนะครับเกือบๆ6 โมงเย็นแล้ว ก็ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เปิดด้วยตั๋วกาชา นะครับผม 60 ใบนะครับ ก็เปิด 1 ครั้งได้ 12 รอบนั่นเองนะครับ ถ้าผมได้ทาเคมิจิมาใน ID ไก่ ก็แน่นอนครับ คงจะเอามาเป็นตัว damage ธาตุไฟให้กับทีมนะครับ แล้วก็เอามา buff ให้กับเพื่อนด้วยนะ ไม่รู้แหละว่าจะเอามาแทนตัวไหนดี เพราะว่าทีมหลักผมเนี่ย มันก็ ครบเครื่องอยู่นะ แต่อาจจะเอามาแทน ท่านไอซ์หรือไม่ก็อัลเบโดก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า 2 ตัวนี้จะเอาแทนตัวไหนดี หรืออาจจะเอามาแทนจระเข้ก็ได้นะ แบบเท่ๆไปเลยนะครับ <laughs> โอเค มา ก็ไอจีไก่เนี่ย สำหรับผมแล้วนะ ได้มันจิโร่มาแล้วเนี่ยคือผมสบายใจแล้วนะครับ ถ้าได้ทาเคมิจิมาเพิ่มเนี่ย ยิ่งชื่นใจเข้าไปใหญ่บอกเลย ตอนนี้ก็ได้จีฟูยุมาแล้วด้วยนะ ผมไปเปิด นอกรอบมานะครับผมก็ได้จีฟูยุมาตอนที่เอาตั๋วกาชาเปิดเล่นๆนะครับ น้องของทาเคมิจิมาแล้วนะ ใช่ไหมน่าจะเป็นน้องแหละ ถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยนะ ก็จีฟูยุมาแล้วนะครับ ทาเคมิจิก็ต้องมาด้วยแล้วหรือเปล่านะครับ เคนมาก็ได้นะ เคนตัวนี้มาก็ได้นะ ผมก็อยากจะเอามาสะสมเหมือนกัน ผมไม่เรื่องมากครับ ผมได้มันจิโร่แล้วผมสบายใจแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้มีกบ Ultra ทั้งหมดกี่ตัว กบ Ultra มีทั้งหมด 18 ตัวครับ ถ้าเกิดว่าได้ทาเคมิจิมาผม จะหากบเพิ่ม อีก 2 ตัวนะครับผม แล้วก็ปั้นมันเป็นร่าง Hyper Max เลย ตามนั้นเลยนะ ก็เข้าสู่ช่วงปลายเดือนสิงหาแล้วนะ ผมคิดว่ารอบเนี้ยน่าจะเป็นรอบเพิ่มโอกาสคู่เทพครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเป็นตู้กาชาเพิ่มโอกาสคู่เทพครั้งสุดท้ายแล้วนะ ใครที่ยังไม่เปิดก็รีบเปิดกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะ โอเค มาครับ ตัวกาชาผมสะสมมา 60 ใบเนี่ย ผมได้มาจาก Stat Event กิจกรรมทางเกมนะครับผม แล้วก็ น่าจะ เป็น ในหอคอยแล้วก็ ในกิลด้วยนะครับกิล ในร้านค้ากิล มูลมาเลยมูลผ้าปิดตานะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ใช้ครับถือว่าเกลือ <laughs> มารอบ2ครับโอ้โหเมอรี่มาโอ้โห ตัวนี้นะครับผมสำหรับใครเนี่ยเปิดได้ตัวนี้ผมว่าต้องมีโอดครวญกันบ้างแหละเป็นตัวเกลือประจำกาชาแล้วนะ ถ้าเมอรี่ไม่ออกในกาชานะครับผมก็แปลกใจแล้วแหละนะครับว่าทำไมมันไม่ออกผมว่ามันต้องตังหงิดใจว่าแบบเฮ้ยเราดวงดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ <laughs> จริงๆมันแค่ไม่อยากออกมาเฉยๆ <laughs> มูลเดอะซิวิชันต้นตัวนี้ก็ตัวเกลือประจำกาชาเหมือนกันครับแต่ก่อนนี้มันเท่มากแต่ก่อนมันใช้งานดีนะแล้วก็มันเป็นตัว hyper ที่เท่มากผมชอบมากๆเลยนะครับ เท่จริง ฮะบราวในชุดน้ำแข็งก็เกลือครับผม ก็ สำหรับใครเนี่ยที่แบบ ไม่อยากเปิดนะครับผมหรือว่า เฮ้ยมันดีหรือเปล่าแบบว่าเปิดดีไหมเนี่ยผมก็บอกเลยว่า เอา ไม่ดิเปิดสักนิดสักหน่อยก็ได้ใครที่ยังไม่เคยเปิดใครที่ยังไม่เปิดเลยอ่ะ อยากให้ลองแบบลองหยอดสักนิดสักหน่อยก็ได้อยากให้เอาตั๋วกาชาเปิดอะไรอย่างนี้แล้วถ้าใครที่แบบลังเลก็ เอาลองหยอด300บี้หรือว่าตั๋วกาชาเหมือนกัน ลองหยอดไปดูครับสักนิดสักหน่อยถ้าเกิดว่ามันไม่ออกก็พออะไรอย่างนี้ ตามนั้นคนนี้ยังเงินนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวก๊อปปี้ที่ดีเลย โอเค ก็ ตัวเนี้ย ตอนเนี้ย ตัวทาเคมิจิกับมันจิโร่ในตอนเนี้ย ผมมองว่า ดีขึ้นนะมันใช้งานดีขึ้นนะครับ ผมมองว่ามันใช้งานดีขึ้นนะ ใช้งานดีตอนใช้งานดีกว่าตอนที่มันมาแรกๆเหมือนทางเกมจะบัฟมาอยู่แหละมั้งผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะผมไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกแต่ผมเล่นแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยใช้งานดีขึ้นแบบมันยืนดีขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ buff ดีไม่ดี ทำ damage ได้แม่นยำขึ้นนิดหน่อย <laughs> ผมอาจจะคิดเองก็ได้นะครับต้องขออภัย โอ้โห ได้ตัวซ้ำเยอะมาก3รอบสุดท้ายนะครับผมไอเดียไก่จะได้ไหมไม่รู้ที่เรารู้เปิดไปก่อน ตอนนี้ผมก็ รอคอย ครบรอบ 9.5 ปีเกม LINE Rangers นะครับรอคอยกิจกรรม รอคอยกิจกรรมเดือนหน้าอยู่เดือนกันยายนและเป็นเดือนเกิดของผมด้วยนะ วันที่ 17 กันยายนนะครับวันเกิดผมโอ้โหครบรอบ 9.5 ปี LINE Rangers พอดี เดี๋ยวว่าจะแบบไปสุ่มกาชาในเดือนกันยายนอยู่นะครับ น่าจะสุ่มแบบ น่าจะสุ่มสัก ID นึงแหละ ID ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะครับ โอเค 5ใบสุดท้ายครับ <laughs> ไม่ได้ไม่เป็นไรนะถือว่าล้างเกลือรอเดือนหน้านะครับ ผมได้มันเจโร่แล้วไงผมไม่เรื่องมากนะครับเรื่องมากไปเดี๋ยวทางเกมแบบ อันนี้อีกนะครับเดี๋ยวทางเกมแบบเฮ้ยไม่ให้และเดือนหน้าอะไรอย่างงี้ไม่ให้และเดือนต่อไปนะครับ เทพประยุทธ์บาวนะครับโอเค เกลือตามสเต็ปนะครับผม สุดท้ายก็ไม่ได้ทาเคมิจินะมันเจโร่ก็ยังไม่ออกยังไม่มาด้วยนะครับ ทาเคมิจิเนี่ยผมได้มานะผมใช้แน่ๆแหละเพราะว่ามันใช้แร่น้อยแล้วก็มันมีโคลนนิ่งพักพวกด้วยความสามารถ9ดาวมันก็ ใช้งานได้อยู่ก็คือพรีชีพ2กับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันเอาไว้กันมูลหุ่นไลกานะครับ แล้วก็มันมี buff barrier ให้เพื่อนด้วยอ่ะผมก็เลยอยากจะเอามา buff barrier ให้เพื่อนด้วยแล้วก็ มียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องให้กับพรรคพวกด้วยนะ5วินาทีอ่ะ สุดเกินนะครับตอนนี้ก็มีเพิ่มโอกาสเกียร์นะ เกียร์เนี่ยผมมองว่าเกียร์7ดาวใช้ดีมากนะครับผม เปิดหาได้นะเกียร์7ดาว8ดาวก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่สุดเท่าไหร่ โอเค มันจิโร่ผมก็ ใส่เกียร์จัดเต็มเหมือนเดิม เดี๋ยวพามันจิโร่ไปเล่นสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ เกมตั้งรับก็ถือว่ามีชนะแหละมีชนะอยู่ครับ <laughs> ลิ้นพันกันขออภัยแล้วก็แบบ พูดซ้ำหลายคำมากขออภัยครับ <laughs> เดี๋ยวจะพยายามให้มันลดน้อยลงนะพูดให้มันแบบไม่พูดซ้ำให้มัน พูดซ้ำให้มันน้อยลงแล้วก็ ไม่พยายามไม่ให้มันลิ้นพันเยอะ <laughs> มันทั้งลิ้นพันทั้งพูดซ้ำบ่อยนะครับผมขออภัยจริงๆคือ ถ้าผมพูดแบบแล้วมันลิ้นพันใช่ไหมผมก็ต้องพูดใหม่อ่ะมันก็เลยเป็นแบบ นิสัยไปแล้วผมต้องขออภัยจริงๆผมจะแก้ให้ได้นะครับอาจจะแก้ไม่ได้ 100% แต่อยากจะให้มันแบบพูดแบบเนี้ยน้อยลงบ้างนะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องรำคาญเนาะ จะได้แบบฟังอย่างลื่นหูอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเค มันจิโร่ เก่งครับ เก่งเลย ลีกทั่วๆไป ที่ไม่ใช่ลีกมาร์เนี่ยหรือว่าลีกตำนานเนี่ยโอ้โหใช้งานดีมากครับทาเคมิจิก็เหมือนกัน ยิ่ง2ตัวเนี้ยมาอยู่ด้วยกันนะผมบอกเลยว่า ยิ่งทำให้ตัว2ตัวเนี้ยถึกเนื่องจากมันได้ buff ความสามารถกลุ่มโคโลโบโตเกียวเรเวนเจอร์ก็คือมันจะได้รับ buff พลังชีวิตเมื่อมี Ranger โคโลโบโตเกียวเรเวนเจอร์อย่างน้อย2ตัวอยู่ในทีม เดียวกันนะครับ ก็ใครที่ไม่เปิดหาก็ไม่เป็นไรนะ มันมีตัวใหม่ๆมาเพิ่มตลอดครับ ไม่แน่อนาคตก็ ไม่แหละผมมองว่าอนาคตก็คงจะมีตัวที่แบบเก่งกว่ามันเจโร่แล้วก็ทาเคมิจิแน่ๆเนื่องจาก2ตัวเนี้ยทาเคมิจิกับมันเจโร่มันไม่ได้เก่งแบบถึงขั้นโกงอย่างเอมิเลียกับเลมนะครับ มันอยู่ในเก่งแบบเก่งมากๆอ่ะแค่โหดอ่ะ ตามนั้นไม่ได้อยู่ tier แบบสูงสุด แต่อยู่ใน tier ที่เก่งแบบเก่งมากๆ ส่วนเรื่องของค่าแฝงก็มีเยอะพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ผมต้องขออภัยด้วยเนื่องจาก ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยตอนเนี้ย <laughs> พอดีว่างานมหาลัยมันเยอะครับผมเรียน มันเรียนไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่า เรื่องของงานที่แบบอาจารย์แกมอบหมายมาให้อ่ะมันต้องใช้เวลาทำนานผมต้อง ทำความเข้าใจเยอะครับผมทำเองด้วยไง ผมทำเองด้วยมันก็ใช้เวลานาน ผมอยากทำความเข้าใจเนื่องจากแบบเข้ามหาลัยแล้วเนาะก็ต้องจริงจังกับการเรียนบ้างนะครับตั้งใจเรียนเนาะมันคืออนาคตของเรานะครับ ส่วน YouTube ก็จะพยายามแบบ ทำคลิป stream ให้ได้บ่อยที่สุดนะ ผมยังไม่ทิ้งนะครับผมยังไม่ทิ้งเพียงแต่ว่า มันมีเวลาไม่มันเวลาว่างมันมีไม่เท่าเวลาว่างมันมีน้อยน้อยลงนะครับผมมันไม่เท่ากับเมื่อก่อนละมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบ โอ้ มาทุกวันเลยนะพี่อะไรอย่างงี้ ถ้าใครแบบทันช่วงที่ผมแบบ stream หลายชั่วโมงแล้วก็ stream ถี่กันหลายวันน่ะทุกวันเกือบจะทุกวันน่ะก็น่าจะรู้เนาะ ว่าแบบผมมาบ่อยจริงแต่เดี๋ยวนี้คือแบบ โหห่างหายแบบ เว้นช่วงไปเยอะอะแล้วก็ เว้นช่วงไปเยอะทำคลิปลงคลิปนะครับผมแล้วก็ stream บางช่วง <laughs> บางตอนอะไรอย่างนี้ตลอดเลยผมต้องขออภัยจริงๆที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็โตแล้วแบบ มันโตขึ้นอะไรอะไรก็แบบอันนี้เนาะ ภาระมันก็เยอะขึ้นนะครับไม่ดิ งานหน้าที่มันก็เยอะขึ้น หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม ช่วงที่ผมอันนี้ผมก็ ผมก็ทำช่องมาแล้วเนาะแบบกี่ปีอะเกือบ3ปีได้แล้วอะสี่เกือบจะ4ปีแล้วมั้ง น่าจะยังไม่ถึง4ปีแต่เกือบ4ปี ถึงแบบแค่เกือบอ่ะ มันก็นั่นแหละฮะทำตั้งแต่ม.4 ตอนนี้จนขึ้นมหาลัยแล้วนะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากที่ยังดูคลิปกันนะ เดี๋ยวจะพยายามแบบ มาลงคลิปมา stream ให้ได้ เยอะเท่าที่จะทำได้ ใช่ แล้วก็ คอนเทนต์น่ะคอนเทนต์แบบในตอนนี้ที่ผมคิดได้มันมีแต่แบบคอนเทนต์ใหญ่ๆต้องใช้เวลาทำนานนะครับคอนเทนต์ยิบๆย่อยๆแบบใช้เวลาทำแบบ ไม่นาน อะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำไปเยอะแล้วนะครับ3 ปีแล้วเนาะผมก็ทำจนมันแทบจะหมดไปแล้วอะ ลงคลิปไปพันกว่าคลิป ลงคลิปไปมากกว่าพันคลิปอะ มันก็มีหมดคอนเทนต์บ้างแหละนะครับผม ก็เลยแบบ คิดคอนเทนต์เรื่อยๆคือคิดได้เยอะอยู่แต่มันก็ยังน้อยอยู่ดีแล้วก็แต่ละคอนเทนต์ที่คิดอ่ะมันใช้เวลานานนะครับ มันใช้เวลาอัดคลิปนานมันทำนานอ่ะว่าง่ายๆนะครับ โอเค รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ เรียบร้อย เดือนหน้าน่าจะมีแสงมืดมาอยู่นะ น่าจะมีแสงมืดมาแล้วก็ อาจจะไม่เดี๋ยวคิดว่าเกียร์จันทราน่าจะมาแล้วเพราะว่ายังไม่มาเลย ตั้งแต่เดือนมกราตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่เห็นเกียร์จันทราโผล่มาให้เราสุ่มเลยเดือนกันยายนน่าจะมาแล้วแหละครับใครที่รอคอยเกียร์จันทรานะก็ขอให้สุ่มได้กันทุกคนเนาะเกียร์8ดาวจันทราน่าจะมาใหม่อยู่ สักชิ้นหนึ่ง ตามนั้นนะครับ โอเคบอกเลยว่าเดือนหน้าเนี่ยโอ้ย สายฟรีนี่ชื่อคนสร้าง ID ใหม่เนี่ยโอ้ยบอกเลยว่า ถ้าสร้าง ID ใหม่ในตอนแบบเดือนกันยายนเดือนหน้านั่นแหละนะครับโอ้โหสบายนะครับผมเริ่มเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผมเองก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์เข้ามากดติดตามกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกช่องทางนะ แล้วไปเจอกันใหม่เมื่อไอ come back นะครับผม See ya.